มาต่อกันด้วยประเด็นที่หลายคนจับตากับกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศคุณผู้ชมที่มีการเรียกเก็บเงินกู้ยืมเพิ่ม 3,000 บาทเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดนะมีคำสั่งจากท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้ชะลอการเรียกเก็บเงินจำนวนดังกล่าวนี้เอาไว้ก่อนครับโดยให้รอการคำนวณปรับยอดหนี้ใหม่ที่คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนกรกฎาคมนี้ครับ นายพิชัยชุนหาวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านเปิดเผยบอกว่าได้มีการสั่งการให้กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศเนี่ยชะลอการหักเงินเดือนสำหรับผู้กู้ยืมจำนวน 3,000 บาทต่อเดือนออกไปก่อนครับจนกว่าการคำนวณการปรับปรุงยอดหนี้ใหม่นั้นจะแล้วเสร็จเบื้องต้นทราบว่าจะคำนวณแล้วเสร็จทั้งหมดประมาณต้นเดือนกรกฎาคมนี้จากนั้นจะค่อยมาพิจารณากันใหม่ว่าจะดำเนินการต่อไปอย่างไรครับ ท่านรองนายกพิชัยท่านบอกว่าข้อเท็จจริงนั้นเกี่ยวกับการปรับปรุงยอดหนี้ได้เดินหน้าไปมากแล้วโดยมีความชัดเจนแล้วว่ามีผู้กู้ยืมจ่ายหนี้สินเกินประมาณ 2-3 แสนบัญชีในส่วนนี้จะต้องเร่งรัดนะครับในการติดต่อทั้งการส่งข้อความนะหรือว่าการโทรศัพท์หาเพื่อให้มาติดต่อรับเงินคืนโดยกระบวนการนี้จะต้องมีการยืนยันตัวตน KYC ก่อนคืนเงินด้วยนอกจากนี้ได้ขอให้ระงับการฟ้องร้องออกไปก่อนโดยให้เร่งดำเนินการในส่วนที่ต้องทำให้เรียบร้อยก่อนส่วนถ้าจะมีการฟ้องร้องก็เป็นเรื่องเก่าไม่กี่ร้อยคดีที่ส่วนใหญ่เป็นคดีที่จะขาดอายุความนั่นเองครับ
ใน